ตัวเอง
นี่มีนักร้องเกาหลีนะครับมาเมืองไทย
Every day, every night,
กูฟัง จนกู
you like a fool, <laughs> you gotta know.
กูฟังจนกูแบบว่าเหมือนจะร้องได้แล้วอะทุกวันเนี้ย เพลงไทยฟังไม่เป็นครับ
He got a young time on the money
ห่วย อ่ะร้องดิเขาอยากฟังเขาชอบฟังอะไรตัวเองร้อง
อ้าว ทำไมอ่ะ
ฮะ
เอาตั้งอยู่หรอกน้องก็เนี่ย เมกาฮามเมกาฮาม เมกาฮาม เจงเขาก็ห้ามไป
อะไรนะ ห้ามโยนเหรอ
เขาชอบ
ห้ามโยนห้ามโยนนะ
เปลี่ยนเพลงเลยน่าเบื่อว่ะเจงอ่ะเจงอย่ามายุ่งโลกส่วนตัวเขา
อย่าจับนม ห่วย
โลกส่วนตัวเขาห้ามยุ่ง
ทำไมอ่ะเขาอยากเล่นด้วยเขาไม่มีเพื่อน ไม่มีหมู่
เออ Just only sky, yeah, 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 yeah,
อย่าอย่า
yeah.
อย่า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 
<laughs> ตัวเองอะ
ยังเปิดเพลงเขาหน่อยดิเดี๋ยวเขาร้องให้ฟัง
เพลงอะไรหรอ
เปิดมาเขารู้เองรู้เขารู้เองรู้
เอาเพลงอะไร นะ
เออ
ได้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 
เปิดมาเปิดมา
เขารู้ตัวเองชอบเพลงนี้เดี๋ยวเขาเปิดให้เกาหลี เกาหลีมากมาก
มา
อย่าจับนมเดือดซัด อย่าตัวเองจะฟังไหม
จับใจ
แต่เอง
ไม่ไหว
ทำไมวะ
เร็ว
ไอ้ยะ เร็วๆดิ
ปาด ร้องให้ฟังเลยดิตัวเองอะ
อ่ะร้อง
สอบไม่ใช่เหรอเพลงเนี้ย
ไหนตัวเองร้องสิ
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปล
เปลี่ยนแปลงไป
งไป ตั้งแต่ทั้งมีแต่ขี่ไง
มีแต่ขี้ใหญ่
แล้วจึงได้ถึงมาเป็นลายอ่างสิบสี่ห้างหรือสาวสี่ห้างสิจับมือกันอย่างว่าสั่นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้
โอ้ยเมื่อย
ป๊า
ปั๊บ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 
ไสว่าสิบ่
บ่ถิ่มกัน
ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอด ไสว่าสิมีกันหรือบ่ เอาดีๆเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่อง
อ่ะร้องดิร้อง เขา
มาแล้วมาแล้ว ฟังฟังให้เด้อจังน้อย หลายนาทีโพดฟังให้จบเด้อ
ฟังเด้อฟังนานๆสิมาลองให้ฟังเด้อ
ลงยาวยาวย้อนผู้สาวเปลี่ยนใจให้จนเซ ว่าคิดบ่ฝันว่าฮักสิห่างสิเพสเลเตน้องมีไรกินหอมเฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อม ยอมรับความเป็นจริง
อย่าอย่าอย่า
บ่มันเสียงสูงขึ้นบ่ได้
เอา
สูงแล้วสูงแล้วสูงแล้ว สิบ่ทิ้งกัน
ไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
กัน
ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป
กูบ่เคยทิ้งมึงเลยล่ะ
ทิ้งกันไหนว่าจะทิมกันไง
ทิ้งเลย
ไสว่าสิบ่แบ่งใจ
ไสว่าสิมี
แค่
เฮา
จบนะ ไปละมาไร้สาระเล่น
สี่นาทีแล้วนะเบนเขาจะดูเราจะจบแล้ว เดี๋ยวกูตบ อาจจะทิมเมียก่อนเด้อ
บอบาย
บายบาย
บายบาย